ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้
ลึกไปเพื่อนลึกไปเพื่อนออกมาก่อนเรื่อง
มึงดันไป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 กูยิงให้ดันไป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 
ตาย
ไป
แทงใครสัตว์
สวยพี่
ไปเพื่อนเพื่อนตาชุบ
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนกูเฮีย
ตาย
เอ้ยไอ้ชุบพูด
ไปบุดไปบุดไปบินบุดได้ปะ
ชบชบชบ
ทีบเลยทีบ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 
ยิงให้ยิงให้เออยิงให้ยิงให้
ฉันหน่อย
ยิงให้แล้วพี่
ช่วยไปตีเลย
สวยสวยสวย
แต่ลายเดิมเลยนะ
เองไอ้เหี้ย
เอไม่เอเอนี่ลายเดิมเลยนะ
กี่นาทีอะแวน
มันแรงจริงรถมันอ่ะ
ใช่มันทางตรงมันแดกหมดอะตอนเนี้ย
ไอ้เฮียหลงบอกกูว่าให้กูเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านแล้วกูเจอ
ไอเรื่องหนึ่งห้าสามขอเข้าหน่อย
ลายเดิมเลยลายเดิม
กดเยี่ยวขอมาแล้ว
โจว่าเขาไปเราชนเราเรียนชนให้
เพื่อนสวยแล้วช็อตนี้เมื่อกี้ถ้าไม่ได้ไม่ได้มึงแย่
มาตรง mark ไอโจไอโจ mark พอดีตรงตรงเป๊ะเลยอ่ะ
เอาใจเย็นครับ
รถรถมันเร็วมากอ่ะ
พี่พี่ขับจะประขับไปเรื่อยๆเว้ยกูขับไปเรื่อยๆแล้วกูขับไปเรื่อยๆเว้ย
พี่พรแต่แต่ว่าตรงที่ผม
สองจุดศูนย์หน่อยมาสองจุดศูนย์หน่อย
มีใครมีข้าวอีกปะมีใครมีข้าวอีกปะ
มีมีใครจะตาย
ยังเหลืออีกเคสเหรอ
ผมจะตายผมจะตาย
เอาตังค์เอาเอา
เดียวเดียว
อ่านใช้หน่อยดิอ่านใช้หน่อยดิ
ไปไป
เจ็ดสองพี่เจ็ดสองกระพริบกระพริบ
สองจุดศูนย์เยอะมากรวมด่วน
ใครมีกระเป๋าซ่อมไหม
สองจุดศูนย์ไปไปไป
ไม่มีแล้วพี่
พี่ผมขอ
รอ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 พี่บินก่อนรอพี่บินก่อน
รอบินก่อน
ห้องน้ำพี่ไปห้องน้ำ
จริงมันติดคุกเอ้ยแบบติดคุกเยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
มีข้าวให้พี่ป่าวะ
ผมเล่นเข้าไปไม่มีแต่ชื่อพวกมันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปสองจุดศูนย์แล้วเพื่อน
กูเข้ามากูตกใจเลยทำไมมีบิลลี่แวนหลงไหลกูตกใจเลยสัตว์
กระเป๋า
เชี่ยไม่รู้จะช่วยใครเลยสัตว์
มีค่าป่ะพี่พี่นวด
ทุกคน
เออหกศูนย์เจ็ดยังได้ยินเสียงรถพี่บอสน้องเลิฟ
หมดแล้วโจ
ไปรีบที่ไปก่อนไหม
กูอยู่
กูเชี่ยชิบหายกูกินข้าวก่อนแป๊บนึง
ก็เขา
ใครว่างเอ้ยแล้วเขาว่างมาพากูพารถนี่เผื่อกูช่วยเพื่อนได้
เฮ้ยมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่หลงบอกว่าสองจุดศูนย์ด่วนๆไปก่อนเร็ว
คุณมีข้าวอยู่
เอ้ยมึงไปก่อนก่อนได้ปะพี่กินข้าวอยู่
พี่ดูเราจะได้ใช่ไหม
เออ
รอไปพี่รอแป๊บนึง
แต่ผมอะหลุดไปลึกจัดอะพี่ไปเมื่อกี้บัก
ไม่มา
เอาใหม่
ไม่หรอ
นะนี่นะ
พี่หลงอยู่ตรงไหนพี่ตอนนี้
สองจุดศูนย์มาเร็ว
ถึงแล้วอยู่ตรงกระหล่ำนะพี่เอ้ยไม่ใช่กระหล่ำไอ้เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรวะเห็ดอ่ะเอ้ยไม่ใช่
กระเทียมกระเทียมข้าวข้าว
ๆถอย
ไหวเหรอไหวเลยอะถึงแล้วพี่ถึงแล้ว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 
ไม่มีใครมาเลยตอนนี้
ถึงแล้ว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 ถึงกันหมดเลย อยู่ปั๊มอยู่ตรงปั๊มอยู่ตรงปั๊มอยู่ตรงปั๊ม
เอาเลยใช่ปะ
เห็นคนแล้วกูโอ้
ยิงล้อเราเขายิงล้อเรา
พอพอชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้เล่นชั้นนี้ชั้นนี้
แล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
ชั้นสอง
ขึ้นมาขึ้นบันไดขึ้นมาบันไดขึ้นมาเอาคนดูดบันไดหลังนะบันไดหลัง
เอาไม้ดับ
พี่หลงจะให้ขึ้นตามปะเฮ้ย
ตามขึ้นตาม
แองฟังมาหากู
ขึ้นตามขึ้นตามขึ้นตาม
ตัวนึงอะพี่เห็นมั้ย
ยิงให้หน่อยยิงข้างล่างตัวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นขวานให้
เออได้นี่
ก่อนตัว
ทางตรงอ่ะไม้อ่ะไม้อ่ะ
ไม่ตายผมไม่ตาย
แคบมาก
พี่เย็นเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูยิงให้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 
มึงลึกไปเพื่อนลึกไปเพื่อนออกมาก่อนเรื่อง
มึงดันไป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 กูยิงให้ดันไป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 
ตาย
ตายตาย
เลยอัดเลยอัดเลยอัดเลยพวกเราอัดเลย
อุ้มไปใครแทงกระสอบอุ้มออกมาใครแทงกระสอบอุ้มออกมา
ตายหนึ่งพี่
แทงกระสอบอุ้มออกมา
ตายตายตายตัวชุบให้เอาตัวชุบให้
หลงพี่ระวังช่วยพี่หลงหน่อย
ชุบหลงชุบหลงพี่
น้องชุบเองไปไปไปทองไปชุบทองไปชุบ
ใจเย็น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 ให้เล่น
จงไงจงตายพี่
ไปจำไปตีระวัง
เป็นไป จุเพื่อน เป็นไป
แทงใครสัตว์
สวยพี่
เป็นไปเพื่อนเพื่อนตาชุบ
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนกูเฮีย
ตาย
เอ้ยชุบ
บุดไปบุดไปบุดไปบินบุดได้ปะ
ชบชบชบ
ทีบเลยทีบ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 
ยิงให้ยิงให้เออยิงให้
สวย
ยิงให้แล้วพี่
ช่วยไปตีเลย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวมันใส่เปลี่ยนใส่ก่อน
สวยน้อง
ชุบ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 หน่อย
ตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายมาวนมาซ้ายหน่อยมาเล่นซ้ายหน่อย
ชุบเลยนะหนูชุบแล้ว
เออชุบเลยชุบเลย
สัตว์เล่นมีดแล้วสัตว์
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยิงยิงให้อยู่มั้ง
เจอกูลำหน่อยปะล่ะเจอกูลำหน่อยปะล่ะเจอกูลำหน่อยปะล่ะ
ตายตายตาย
ไอสัตว์กูเลย
เดี๋ยวตามให้พี่เดี๋ยวตามให้
กูเลย
บูทเลยบูทเลยบูทเลย
ตายตายตายหนึ่ง
เขาเล่นมาคุยกันดีๆมาคุยกันดีๆเฮ้ย
ไอ้เปรม
ตายตายตายแล้ว
ที่ที่หลงบอกว่าโลเป
เย็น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 
ไม่รู้ต้องถามใหม่
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่พ่นเอดีนะวันนี้ผมบอกก่อนนะ
คือโลโลเปมันปล้นกูอะไอเอดี
ปล้น
ปล้นใช่ไหมเราไม่ปล้นนะ
ปล้นไม่ต้องปล้น
มึงคุยกันหน่อยดิเฮ้ยใครจะเล่นใครจะเล่นอะไร
ไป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 
แทงอยู่ตัวนึง
มาเฮียกูเล่นมีดแล้วไอ้เฮียมา
เจ๋งยังมีแทงอยู่ด้านล่าง
เออลงไปช่วยอยู่เพื่อนใจเย็น
อุ้มลงมาให้หมดเลยก็ได้มา
เออตัวบ้างเหรอ
ตายพี่ตายแล้วพี่เอ้ยน่าตายแล้วไอ้นั่นตายแล้ว
คนอุ้มมาออกไปก่อนได้ป่ะเดี๋ยวตำรวจมา
ทำไมกูเห็นศพนี้ยืนวะ
ไม่เลยสุด
บ้าพี่
เขาจะปล้นจะปล้นเอดีเขาปะเขาปล้นเหรอ
ถามไม่หลงเลย
ไม่ปล้นไม่ปล้นไอ้เหี้ยมึงจะถามอะไรหลายรอบวะกูบอกไม่ปล้นก็คือไม่ปล้นเว้ย
เดิม
กูกำลังหิวเค้กด้วยช่วงเนี้ย ถูกปะล่ะ แม่งทำไมเจอตัวไม่มีของวะ
ไม่มีอะไรปล้นได้ละ
เอาศพไหน
ไอโชว์ไปไหนวะ
ศพนี้ไม้แดงนะ
เออตัวนี้มีมีมีดมีดมีดตัวนี้มีด
มีดอยู่ไหนวะ
เชื่อกู
เอาเนื้อไปทิ้งเหรอ
เหลือไปทิ้งเหลือ ไอ้นุ๊กอะบอกไอ้นุ๊ก
ไอ้ใครมีถุงห่อมั้ง
ฮะเคสเดียวไม่ใช่หรออ๋อเคสเดียวไม่ใช่หรอ
ทิ้งน้ำใช่ป่ะพี่
ที่เหลือทิ้งน้ำห่อเคสเดียว
เอาแค่เดียวเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่ พี่หลงเอาไปแล้วอ่ะเคสหนึ่งอ่ะแอตตันอ่ะเอาไปที่เหลือเอาไปทิ้งน้ำให้หมดเลย
เฮ้ยมาโดนข้างล่าง
ได้มีกล่องซ่อมให้พี่ปะ
พี่พี่กระเป๋าอะไรครับพอมี
หกศูนย์เจ็ดครับ
ต้องเหลืออันนึงกระเป๋าเขากระเป๋า
เป็นคนหิวอ่ะก็อย่างนี้แหละคนดู
กระเป๋าเขากระเป๋า
กระเป๋าหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ ครับ
เกาะชายเยอะจ้า เฮ้ย เฮียช่วยนำมากูตกใจไว้ก่อนกูไม่สนหรอก
รอ standby ไอแวนอุ้มอยู่ป่ะไอแวน
ไอ้ไม่ไม่เมื่อกี้ผมโดนชนลงน้ำแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเอาเอาเคสใหม่
พี่บิลพี่บิลลี่แทงไหน
รถพี่ต้องเอารถ อันนี้อุ้มกี่เคสอ่ะพี่หลง
กูหนึ่งไอจงไอนุก
ห้าเคสใช่ปะ
ก็ไอคุณ ประมาณสี่ห้าเคสอ่ะ
ทองมาด้วยค่ะพี่บิน พี่บินมันรถไปอ่ะ
โลครับ
เอ้ย นี่ตัวอุ้มมาแล้วตัวอุ้มมาแล้ว
ไหม ขออัปเดตนะครับ
ย้อนไปที่
ทำอะไรกันอยู่
คือศพปะ
เมื่อกี้โดนอุ้มครับกำลังจะอุ้มเขาครับ
มีเรื่องเหรอ
ก็รอบศพก็ได้เดี๋ยวพี่ให้หาน้องเอาไปให้
ขอศพ
เอ่อได้ครับพี่
ขอศพหน่อย
สั่น
ไอ้ซันอุ้มอยู่เหรอผมส่งกีไปให้มันนะ
ได้พี่
ลองลองถามมาดิ
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
ไอ้นี่ก็ได้ ก็อุ้มแทนมันก็ได้
พี่จะให้เปิดทางให้พี่หน่อยอ่ะตอนพี่ออก
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้
กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าใช้น้องเป็นรปภ
พร้อมป่ะพี่พี่ออกซ้ายนะพี่ออกซ้ายนะ
แล้วนั่นก็มีตำรวจครับพี่บิน
ออกซ้ายออกซ้ายไปเลยพี่ออกซ้ายไปเลย
ตีแก๊งนะที่เราตีอ่ะไอ้ก๊อต
กี่แก๊งนะพี่
ตีตี
แก๊ง
ตีตีตีมิดไม้มิดไม้โลเปสเอเลียส
ลายโลเปสโลเปส
ถ้ายางมันไม่แตกหรอวะ
ไม่แตกครับพี่บิน ไม่แตกครับคันหน้ายังไม่แตก
คุณรอดแล้วใช่ป่าวะ
ไม่แน่ใจครับเพราะจะทำไม่เห็นเหรอว่า
ยังไม่ต้องยิงหมอไม่ต้องยิงหมอไม่ต้องยิงหมอ ไม่ต้องยิงหมอไม่ต้องยิงหมอไม่ต้องยิงหมอ
อยู่กับไอ้ซันแล้วนะ
เพื่อนออกหมดแล้วเพื่อนออกหมดแล้วเพื่อนออกหมดแล้ว
ยาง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 ดึงเคสอยู่เห็นปะเห็นปะ
ไหนวะ
นี่ไง
ไอแวนนี่ไงแวนนี่ไง
พี่เดี๋ยวพักศพไปก่อนได้ ให้ให้เพื่อนข้างนอกอุ้มแบบฟรีๆอ่ะ ถ้าข้างนอกไม่ฟรีเราก็ฟรีอ่ะ
โจรเหรอวะ โจรเหรอวะ เฮ้ยใครอะ
เล่นในเมืองนะ
ใครวะ
โจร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 
โจรด้วยน่ะ
โจรโจรตำรวจเยอะตำรวจน้อย
ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
เหมือนตำรวจจะไปเอาเคสนอกหมดเลยนะพี่ตอนนี้
ใครอะ
สุรเชษครับสุรเชษ
มันรู้จักมันรู้จักสุรเชษรู้จัก
ปีปล่อยกูไป
ใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
คือถ้าสภาประกาศ
ไม่โอ๊ตเด็กวัดเองไป
ไปโจไปโจรแล้วไม่ใส่หน้ากากวะ
ไม่มันไม่เฟี้ยวเลยไม่ไม่ไม่โจรเลเวล
อ๋อโจรเลเวลโจรเลเวลอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปมึงไปจากที่เราเนี่ย
เหี้ยใครไว้สัตว์
มันดึงเราสนใจตำรวจไป
แหวนไม่ได้อุ้มเหรอ
อุ้มอุ้ม
แหวนอุ้มอยู่
ลากเรเบลให้พี่อยู่
เออไอ้มันดึงเรเบลให้อยู่ตอนเนี้ย นั่นอย่า
คือมันมา
อย่าเล่นแช่นะถ้าเกิดมันมา
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อ่าไม่ใช่
ตอนมันออกให้ไอ้ตอนมันตอนตามมึงออกให้ เฮ้ยใครถือมอไซค์วะเอามอไซค์ไปอุ้มสักเคสดิเฮีย
มาดิพี่มาผมอุ้มให้
มีไหมมีใช่ปะ
มีมอไซค์อยู่กับผมพี่ดูกติอ่ะ
หาศพเลย
ไอ้ศพไอ้ศพไอ้ศพข้างในไอ้ศพในที่อยู่ในห่อไม่ต้องเอาไปนะไม่มีอะไร ห่อไว้เฉย
เขาจะมาเอาเคสนอกหมดเลยนะเขาไม่น่าสนใจ
เออเขาจะเอาเคสในเขาจะเอาเคสนอกก่อนนะเหมือนเขาน้อยอ่ะตอนเนี้ย
ตำรวจประมาณกี่คนเพื่อนรู้ปะ
คุณจ๊ะเอ้ยใครใครจบกูได้บ้างวะ
ให้กูไปดูให้กูไปดูให้ จกได้จกได้จกได้ จกได้อยู่สิบบวกอยู่
ทางตรงอ่ะ หน้าตามผมไม่ทัน ผมตรงเข้าเมืองเลยยาว
รอดปะปูน
ได้ได้จกพูดได้อยู่
โอเคครับปกติ
ลง
ตรวจอยู่ตรงเรเวลเลยนะแบบสองสามคัน
ทองไปกล่องซ่อมไม้ทอง
ถ้ามันสนใจผมมันก็
น้องไม่มีเลยครับตอนนี้ยังไม่มีเลยครับให้พี่พี่ไปเมื่อกี้ให้พี่พี่ไปด้วย
พี่ดึงอยู่เตเดียมประมาณสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวย้ายพี่ละ
แวนแวน
เพราะผมเออเคสสุดท้ายเลยนะ
สไนยิงนะ
ไปพี่
ระวังมันเอาสไนยิงมึงนะแวน
ระวังมันเอาสไนยิง
มาอยู่โซนมาอยู่มุมกูดี
ฮอ
มาอยู่มุมกู
ฮออยู่เตเดียม
มุมนี้มุมนี้มุมนี้
บินพี่บิน
สนามบินล่างอยู่
เคสใน
สนามบินล่างมีฮอนะ
ตู้นี่ก็คือปล่อยไว้นั้นเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ดึงไว้เฉย
โอเคโอเคพี่ได้ได้ได้พี่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.